สวัสดีค่ะ พบกับ isuzu เสียงไพศาลนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมสุดหล่อคันนี้เลยนะคะ เป็น SPACECAB นะคะ 1.9 เกรด SDA นะคะ ก็รุ่นนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ อันนี้นะคะลูกค้าก็ทำการแปลงไฟนะคะ แล้วก็ใส่ชุดสเกิร์ตรอบคันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแม็กเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นโลโก้ isuzu นะคะ แบบโครเมียมนะคะ กระจังหน้าก็รุ่นนี้นะคะ จะเป็นสี two-tone นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยจะออกสีดำแดงนะคะ เพราะว่าด้วยชุดสเกิร์ตของ S-SPORTY นะคะ ไฟหน้านะคะรุ่น SDA นะคะจะเป็นไฟตัวเริ่มต้นนั่นเองนะคะเป็นไฟธรรมดา แต่ว่าอันเนี้ยลูกค้านะคะ แปลงไฟเป็น R แบบ Bi LED ของรุ่น LDA นั่นเองค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ เราก็แถมไฟตัดหมอกให้ไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวดูชุดสเกิร์ตด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นชุดสเกิร์ตนะคะของ S-SPORTY นั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแม็กกันเลยนะคะ แม็กแต่งนะคะ ลูกค้านะคะ เลือกเป็นลายใบพัดสีแดงนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นน็อตดุมครอบดิสนะคะ ก็จะสีแดงล้วนไปเลยนะคะ มาดูด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นลวดลายนะคะ สติกเกอร์นะคะ มาถึงตรงกระจกด้านข้างนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะคะของ S-SPORTY นั่นเองนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์แถมเป็น กันสาดแล้วก็เบ้ามือจับให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะเป็นชุดแต่ง S-SPORTY นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะใส่ครีบฉลามด้วยนะคะ โอเคดูด้านหลังกันเลย ค่ะด้านหลังนะคะก็นี่เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ชุดสเกิร์ตก็คือสวยแบบนี้หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เน้นนะคะสไตล์ออกดำแดงนั่นเองนะคะ พอรถสีเทาเนี่ยก็คือแต่งสวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในห้องโดยสารนะคะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถสักครู่นะคะ พวงมาลัยนะคะก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ Isuzu โครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านซ้ายนะคะ จะควบคุม multifunction นะคะ สามารถรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ เสียงเพลงขึ้นนะคะ เราลดได้เลย โอเคค่ะ หน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด 7 นิ้วนั่นเองนะคะ ก็เล่นสะดวกสบายเชื่อมต่อง่ายนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นปรับช่องทางแอร์นะคะ ว่าอยากให้แอร์เนี่ยออกทางช่องทางไหนนะคะนี่ก็จะเป็นความแรงของพัดลมนะคะ แล้วก็ความเย็นของแอร์นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบเกียร์ออโต้เนี่ยเรายังมีเกียร์ธรรมดาให้เลือกอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ เบาะสีสันสวยงามมากนะคะอันนี้ลูกค้านะคะ เปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าก็เลือกลายมาให้เรานะคะ เราก็คือตามใจลูกค้าไปเลยนะคะ ด้านหลังกว้างจริงๆนะคะ ก็คือเราใส่ของที่ลูกค้าเปลี่ยนให้คืนทั้งหมดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นนะคะสำหรับรุ่น SPACECAB 1.9 SDA Auto คันนี้กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ จัดให้แบบจุกๆ แบบหล่อๆนะคะ พร้อมชุดสเกิร์ตนะคะ พร้อมแปลงหน้าหล่อๆแบบนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 26,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับครอบครัว Isuzu นะคะ ได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 5,000 บาทกันไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะปรึกษาเอกสารนะคะ ว่าใช้อะไรบ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาด้านล่างได้เลยนะคะ อยากจะจัดทรงแบบไหน อยากจะใส่ฝากระโปรงแบบไหนเนี่ยเราจัดให้ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ก็ลูกค้านะคะสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะว่าอยากจะให้เรารีวิวรถรุ่นไหนเนี่ยเราก็จะพาไปรีวิวเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย